เอยยูทูบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะทำคลิป fight ระหว่าง clan Dark irregular เจอกับ clan Gold Paladin นะครับผมก็รอบนี้เราจะใส่ Gold Paladin จะใส่เป็นเพอร์ซิวามแล้วนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยเริ่มจากการไปชุบมา1
ใช่
2 3ครับ เราสร้างฝ่ายเริ่มก่อนนั่นเองครับผมฝ่ายเริ่มหลังนะครับแล้วแรกจั่วการ์ดขึ้นมือเลย5ใบ ชวบนะครับ5ใบขึ้นมือ ปึ๊บ
ไม่เก็บ
แล้วนี่ก็คือ protect ครับไอ้ไม่ใช่ protect ครับคือ quick shield ไม่ขอบคุณมากครับผมเริ่มมี
อันนี้ครับ protect
protect มาพอดีเลย อันนี้ผมจะติดต่างเป็น protect ก่อนนะครับเราสร้างไว้ก่อนเลยครับผม
เขาเล่นจั่ว คุณไม่เปลี่ยนเหรอ
เอ้ยผมลืมดูเลยเอ้ย
ride
มือสวยครับไม่เปลี่ยนเลย
จั่ว เปิด7ครับผม 1 2 3 4 5 6 7
ได้ครับ
โอ้ยเอากูกวินขึ้นมือครับผม
โอ้ยครูกวินขึ้นมือนะครับ
หนึ่งสุดหล่อขี่ม้ายูนิคอร์นครับผม
เอ้ยสุดหล่อขี่ม้ายูนิคอร์นเฉย
จบเธอแล้วครับ
เข้าเทิร์นผมครับจั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบครับผม จากนั้นผมขอ ride เป็น เกณฑ์หนึ่งไว้นี้ครับมีความสามารถคือตัวล่างจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ผู้เริ่มหลังหยิบ quick shield ขึ้นมือมาเลยนั่นแหละจากนั้นผม call เกณฑ์หนึ่งครับผมเป็นคิวเทลไว้ต่อ boost จากนั้นให้ vanguard โจมตีเลยครับ
โอเคครับ
ride trigger check ครับเป็น critical ครับให้ van ไปเลยนี่มาถึงก็โม้เลย
damage trigger check ครับผม no trigger damage trigger check ครับผม เดี๋ยวผมก็ได้ฮิวมากเลย
เฮ้ยคุณก็ได้ฮิวอ่ะ
จบยังครับ
จบไปครับผม
เอาเลยครับผมจั่วหนึ่ง ride ครับผม ลงเทคบันเพลิน counter blast
ได้ครับ
ลากมือมาหนึ่งใบ
ลากมือมาหนึ่งใบ
จั่วคือหนึ่งใบ
ได้ครับ
ตัวนี้ soul blast
ตัวไหนครับคุณชิดตัวแวนเฉย
ตัวนี้ครับหัวชมพู counter charge ครับผม
ได้ครับ หัวชมพู เขาได้ชาโต
ครับผม9,000ครับผม
9,000 van ตีเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยผมจะ counter charge ทำไมในเมื่อผมจะได้ฮิวอยู่แล้วเนี่ย
van ตีเท่าไหร่ครับ
9,000ครับ
ไปที่ van ตี9,000กันอ่ะผมปล่อยครับเกรด3
ตี9,000ครับผม
ผมให้มิดไปเลย 15,000
over trigger ครับผม
เฮ้ยไม่มีคุณ
จบเธอละ
ข้อถึงผมครับ stand and จัว แล้วผมขอ ride เป็น unit เกรด2วันนี้ครับใช้ text ของ unit เกรด1ครับเมื่อลงสนาม soul charge 2ใบครับผมถ้าติด trigger ผมจะจั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบนั่นเองชึบจากนั้นผมใช้ text van ต่อครับ counter blast การ์ด1ใบครับเมื่อลงสนามก๊อป unit 1ตัวที่อยู่ในสนามครับก๊อปเป็นคิลเลอร์เทล ชื่อมันนะครับแล้วก็เอาจากกองการ์ดไม่เกิน3ใบครับเข้าสู่ soul ได้เลยนะครับ ผมเอาไปทั้งสิ้น นี่ครับ2ใบละ3ใบครับเข้า soul ไปเลย ช่วยครับอย่างสวยงามครับนี่ครับตัดให้หน่อย เข้า soul ไปนะครับ3ใบ จากนั้นผมขอใช้ text ของคิลเลอร์เทลต่อครับ rest ตัวมันครับผมนำ เอา damage zone เข้านะครับแล้วก็เอาจาก top deck ไปวางนะครับสภาพความแต่หากมันมีมันใน soul 3ใบนะครับมันจะ stand แล้วก็ counter charge ทำไมคุณ
ไม่มีอะไรครับ
ผมลิ้นพันนิดหน่อยคุณจะบูลลี่เลยอ่ะคุณนิสัยอย่างนี้เหรอครับเนี่ยโอ้โหเกิดมาเป็นคนแบบนี้นี่เองนะครับ โอ้โหผิดเองครับคุณขอโทษครับผมขอเข้าเมื่อลงสนาม counter blast 1ครับ soul charge 3นะครับผมนี่ครับหากติด trigger ผมจะได้จั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบครับติดต่อให้ติดกี่ใบก็ต้องจั่วได้แค่ใบเดียวนะครับนี่ครับจั่วเลยครับขึ้นมือ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับผม call ไป unit เกรดหนึ่งครับมีความสามารถคือเมื่อลงสนามครับเปิด top deck 5ใบนั่นเอง1 2 3 4และก็5ครับหยิบการ์ดเกรด3ขึ้นไปขึ้นมือได้1ใบครับผมนี่ครับแสดงแล้วหยิบขึ้นมือเลยผมแสดงเป็นการ์ดใบนี้ครับหยิบขึ้นมือจากนั้นหากหยิบขึ้นมือก็ต้องทิ้งการ์ดมือ1ใบ ผมขอทิ้งเป็นนี่ครับบูฟ้านั่นเอง แล้วก็ใน turn นี้ครับมีการนำการ์ดเข้าสู่ soul ครับตัว unit ใบนี้จะบวกไปอีก 5,000แล้วก็เทคของเกรด2บอกว่าถ้าใน soul ผมมีการ์ดเกิน7ใบนะครับตัวมันจะได้พลังไปอีก 5,000 อันนี้มี5ครับ ใน soul ผมมี10 11ใบนะครับเขาบอกว่าตัวมันจะบวกไปอีก 5,000คุณแข็งแกร่งไหม แข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับเนี่ยโอ้ยิ้มหวานเลยทีนี้
ทำไมมือคุณป๊อกยังเลยอ่ะ
แน่นอนครับมือป๊อกครับโอ้ยมือคุณป๊อกไหม
ไม่ครับไม่
จากนั้นผมให้ rear guard โจมตีก่อนครับตีที่ 9,000 vanguard
เสร็จครับผม
นะครับ vanguard โจมตีไปเลย จีครับผม15 20ครับ
ได้เข้าครับผมเดี๋ยวโดนขี้อีกตรงนี้
ได้ trigger check เกรด2ครับไม่มี
โอเคแล้วไป
อีกข้างนึงตีครับ13 vanguard
กำลังอ้าปากเลยครับเมื่อกี้
เฮ้ยกันจะอ้าปากเลยอ่ะ
19ครับผม
ผ่านแล้ว
สแตน จั่ว ไลท์ครับผม
ได้ครับ
Excel 2จั่วหนึ่ง ขอครับผม
ได้ครับ ว้าว คอมาแล้วสินะครับ
ครับผมกลัวคุณตกทิกเกอร์เนี่ย
เฮ้ยกลัวแตก trigger เลยเหรอคุณ
ตกทิกเกอร์
ตก trigger
เป็นตี12,000ครับผม
ได้ครับ แล้วการ์ดหนึ่งใบ
4 5
เปิด top deck 5ใบ คอไม่เกิน2ใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณไม่พูดอ่านเทคเลยอ่ะผมก็เศร้านะอย่างเงี้ย คุณไม่งั้นค้างเลย
ผมติดสตันอยู่ผมควรทำยังไงดีชีวิต
คุณ ผมคิดอยู่ใช่ไหมครับ
นะ ถึงนี้ก็ได้มั้ง
ได้ครับ ชืบ
คุณครับตัวนี้ลาก
ชืบ
ผมไม่กดได้ไหมเนี่ยลากเนี่ย มันบังคับ
มันบังคับหรือเปล่ามันบอกว่าอะไรสามารถปะ
สามารถ
เอองั้นไม่ต้องกดก็ได้มั้ง
ครับผม มันตี12,000
วันตี12,000เหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวผมก็ได้ฮิวรีเดมครับผม
เอ้ยคุณฮิวรีแดมผม intercept โตได้เข้าครับ
ขี้ออย ขี้ออย
โอ้โหคุณแม่งไม่โม้เลย โรซ่าคนเก่าหายไปไหนเนี่ย
ตีครับผม
9,000เหรอครับ
ครับผม
เจเดียเข้าเลยครับ
คุณไงเดมได้อยู่ดีนี่หว่า
ใช่ครับ
ตีครับผม
19สินะ
ใช่ครับผม
นูกาโตะครับเป็นเกรด3
ตีครับผม counter blast ลากมือมาหนึ่งใบครับผม
ได้ครับ
ตัวนี้โดนลากจากความสามารถ soul blast ครับผม
ใน counter charge นะ อันนี้ติด17ใช่ไหมครับ
22บวก 5,000ได้ครับ
อ๋อทำไม อ๋อ22นั่นเองนะครับ22ผมให้นี่นะครับ ไม่พอนี่หว่าแม่ง ตีข้างตี 9,000 เนาะ
ครับ
ปล่อยเลยครับคีพลังแวนนี่คุณไม่เข้าละ จบแล้วใช่ไหมครับ โดยผม stand and จัว ขอ ride เป็นนี่เลยครับชาร์ลอตสุดหล่อปึ้งครับ protect หนึ่งไอ้ไม่ใช่ protect หนึ่งครับ protect หนึ่งถูกแล้วนี่หว่านี่ครับขึ้นมือ1ใบนะครับ จากนั้นผมจะทำการ
นี่เราแข่งสุดหล่อกันเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับเราแข่งสุดรอนะครับสุดรอชาร์ลอตกับสุดรอ กูโกวินนะครับขอดูก่อนว่าผมจะ call อะไรดีนะหลังจากนี้ ผมควรจะ call สิ่งใด มาดีนะครับคุณโรซ่าคุณช่วยบอกผมทีดิ ผม call เป็นเกรดหนึ่งไว้นี้ครับลงสนาม แล้วก็ เกรดหนึ่งไว้นี้ครับ text skill ลงสนามครับ counter blast การ์ดหนึ่งใบครับผมปั๊บ ก็เป็นยูโรโบนะครับหรือปิกาจูนะครับเข้า soul ไม่เกิน3ใบนั่นเอง1ใบครับ2ใบครับน่าจะมีแค่2ใบเท่านั้นใช่แล้วมีแค่2ใบครับผมเอาเข้า soul ไปเลยครับปั๊บแบบนี้ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะทำการ call unit เกรด3ลงมาครับนี่เมื่อลงสนามครับความสามารถทำงานก็คือถักใน soul ผมมี10ใบนะครับตัวมันจะได้10,000ซึ่งตอนนี้ผมว่าน่าจะมี10ละ5 10 14ใบนะครับตัวมันจะได้ไปอีก10,000นั่นเองครับนี่ตึงไหมตึงไหมคุณ
คุณไม่ใส่บูฟ้าแล้วเหรอ
ใส่ครับผมแต่ผมไม่ได้ ride บูฟ้าเฉยๆ เพราะว่า ตอนนี้มือผมมันป๊อกจัดผมก็เลยเล่นสายบูไอชาร์ลอตไปเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้บวกไป10,000นะครับ พร้อมตีละ ผมใช้เทคคิลเลอร์เทลก่อนดีกว่าเด็ดก่อนครับเอาหนึ่งใบเข้า soul ครับผมเอาเป็นชาร์ลอตเข้า soul ไปแล้วเอ้ย เป็นเกรด2ใบนี้เข้า soul ครับ เข้า soul ไปเลยจากนั้นเอาไปหงายหนึ่ง dam ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ stand นะครับ พร้อมตีแบบจริงจังเริ่ม Battle Phase
กี่ใบแล้วครับ
เดี๋ยวผมนับก่อนนะ Battle Phase ครับเริ่มละ มี5ใบ มี10ใบ มี15ใบนะครับผมแถวหน้าผมจะบวกไปทั้งหมด 15,000 นั่นเอง ชิปมันมี 15,000 ไหมแถวคุณ
อืมโทษที
นี่ครับแถวหน้าบวกไป 15,000 ตัวนี้บวกไปอีก 5,000 นะครับจากความสามารถของตัวมันเอง โอเคผมพร้อมแล้วผมให้ rear guard ตีก่อนครับ ใครบูตีอยู่ที่22 32 37ครับ vanguard
เดี๋ยวผมก็ตกหิว
เฮ้ยเดี๋ยวคุณตกฮิวด้วย
โนทิกเกอร์ครับผม
คราวนี้บูตีครับ อันนี้ตีที่นี้17ใช่ไหมครับ17บวก5เป็น22 32 32บวก5 37ครับ vanguard
คุณปัดเศษผมอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมไม่อยากกัดแบบปัดเศษแล้วทำไมไม่รู้
ว้าวจากนั้น vanguard โจมตีครับเทคไว้โจมตีครับผมจะ counter blast การ์ดหนึ่งใบครับผมเลือก stand unit หนึ่งใบแต่หากผมมีใน soul 13ใบผมจะ stand แถวหน้าทั้งหมดนะครับผมนั่นแหละ
ครับผม
stand ไปเลย vanguard ตีอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้27นะครับ27บวก6จะเป็นเท่าไหร่วะ33ครับ vanguard
32แล้วก็เสียบครับผมได้เดียว
ไหนเดียวเข้านะครับ เป็นเกรดหนึ่งครับโอ้โหเป็นเกรดสามก็ไม่มีครับผม คุณโดนแล้วผมให้ค่ายตีก่อนครับครั้งนี้เบากว่า จะตีอยู่ที่29ครับ vanguard 29 เท่านั้นเองอันนี้ตีอยู่ที่22
อันนี้เท่าไหร่
37ครับ
ปล่อยครับผม
ได้ครับ
เฮ้ย
ตีครับผม37เทคเอา rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul ครับ
เคาน์เตอร์บาร์ครับผม
ผมจั่วสอง
เมื่อโดนตี
จั่วสองนะครับ
เท่าไหร่นะพี่ชาย
37ครับผม
พี่ชีครับผม
โอ้ยคุณแม่ง PG ใส่ผม
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วครับ
สแตนครับผม
ได้เลย
จั่ว ไลท์ครับผม
ได้ครับ
Excel 2 จั่วหนึ่ง
Excel 2
คอครับผมเปิด5
ได้ครับ
3
เปิด5หา3ซะด้วย
ขึ้นมือหนึ่งใบครับผม
ได้ครับ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
นี่เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวนี้ครับผม
ได้ครับ
ไปขึ้นมือ แล้วก็คอครับผม counter blast
Counter Blast ทำอะไรได้ครับเนี่ย
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผมได้ Excel 2
ได้เลย
จุดหนึ่งแล้วก็เอา อาร์โกวิลลงมาครับผม
ได้ครับ
ถ้าหาในกองไม่เจอผมหา drop zone ต่อได้นะจ๊ะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
ลงจากความสามารถบวก 15,000ครับผม
ได้ครับผมบวกตาม Excel นั่นเอง แหวนก็ได้บวกอีก 15,000ด้วยผมบวกให้ครับชึบ
ใช่ เลื่อนครับผมตัวนี้
บวก 5,000
ลงสนามมา5,000ครับผม
ใช่ครับ เอาเงียบเลยคุณ
ช็อกครับผม
คุณช็อกเลยเหรอเนี่ย
17,000ครับผม
17,000นะครับอันนี้ชิวหมื่นครับเสร็จ22อ้าวทำไมอะคุณ
อึก ตีครับผม
ได้เท่าไหร่ครับ
14 29ครับผมหนึ่งใบเข้าสู่
29 ผมให้ควิกชิวเลยครับเป็น32
นี้กลับขึ้นมือครับผม
ได้ครับ
แวนตีครับผม
เท่าไหร่เบอร์
เมื่อแวนตีเคาน์เตอร์บาร์แป๊บหนึ่งครับ
ได้ครับ
เปิด5ครับผม
ได้ครับ
1 2 3 4เฮ้ยอย่าโหดร้ายกับเราอย่างนี้สิคอ1ครับผม
ได้เลยครับ
คอ2ครับผม
เฮ้ย
คนนี้มาลงมาจากความสามารถครับผมโซบาส
ได้ครับ
เคาน์เตอร์ชาร์จ
โอ้ย
แดมจะหมดได้ไงวะ
แดมจะหมดเฉย ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วคนนี้ครับผมลากมือมา1ใบ
ได้เลย
ปั้ง
โอ
ลงมาจากความสามารถอันนี้บวก
้
15,000ครับผม
ได้ครับมีตัวไหนบวก 15,000 นี่ก็บวก 15,000 นี่
ใช่ครับ
งั้นก็
ขอลูกเต๋าคุณหน่อยได้ไหมครับ
ลูกเต๋าผมมีแต่หลักพันแล้วคุณน่ะมีแต่คุณไม่ยอมวาง
อ๋อลืม มีอีกไหมครับ
อันนี้ของแวนอันนี้ของแวนก็เดี๋ยวค่อยก็ได้ครับ
ย้ายไปเลยครับแวนตี27ครับผม
27อะครับเนี่ย
ครับพี่ชาย
โอ้ 27 37เนาะ
ใช่ครับ
ผมขอให้เป็น protect แล้วกันครับนี่ครับ protect ทิ้งเกรด3
แล้วที่ก็เช็คครับผมดอหนึ่งครับผม
ได้ครับ
หลังให้ คนนี้ครับผม
ได้ครับผม
ขี้ครับผม
โอ้โห
ขี้ให้นี่ครับผมพลังให้คนนี้ครับผม
ได้ครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเปรียบอันนี้เป็น 10,000
โอเคครับผมขึ้นมือไปโลด
ได้ครับ
คนนี้ตีเลยครับ
ที่เท่าไหร่เบอร์
คนนี้ตีเป็น 8,000 บวก 15,000ครับผม
8,000 บวก
23,000
23,000แต่คิดเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
เข้าเลยเกรดหนึ่งครับ ยักษ์ลังมานี่เลยครับ ชิป
ย้ายมาทำไมครับ
อ้าวก็
คนนี้ไม่ได้ลงจากความสามารถครับผม
เอาไม่ได้ลงอ่ะคุณ แต่งั้นก็ยัดไป
ลืม
10,000อ่ะคุณ ผมไม่ได้โยน trigger อ่ะ
ใช่ ทำยังไงต่อดีเนาะ
ไม่รู้สิครับ
คน นี้ออกทีหลังดีกว่าครับรอมือคุณน้อยๆ
ได้ครับ เฮ้ยมือผม
คนนี้ตี 24,000ครับผม
24,000เหรอครับเนี่ย แย่จัง โอ้โหมีตัวตีแรงทั้งเลยอ่ะนี่ครับ27
ครับผม คนนี้ตีครับผม
ได้ครับ
29,000
29นะครับทีเดียวปะปล่อยเลยดอครับผมพลังแวนดอหนึ่ง
ใช่
นี่เลยให้พลังไปเลย
คนนี้ตีครับผมเอาหนึ่งไปเข้าสู่
เท่าไหร่เบอร์ บวกไปอีก10,000โอ้ยบวกไปอีก10,000เลยอะ เท่าไหร่ครับเนี่ย
เป็น 14,000 24,000 39,000 2คีย์ครับผม
39,000 2คิให้ 20,000ครับ
กลับที่มือครับผม
ได้ครับผม ขอยืม10,000คุณหน่อย
เอาไปดีครับ
ชึบชึบชึบ
คือถ้าผมกดตัวนี้ผมไม่มีอะไรแล้วนะตาหน้าเนี่ย
นี่จริงของคุณ
ใช่ผมกด counter blast ผมหมดมือเลยอ่ะ
แต่ก็ไม่รู้สิครับเพราะแต่คุณจะคลิก
ไม่กดละกันครับผม
ได้ครับ
คนนี้ตีครับผม
เท่าไหร่เบอร์
27,000
27ขอ 10,000ให้หมื่นให้10,000ครับ
จบ turn ครับผม
ข้อเดิมผมครับ stand and จัวปั๊บมือผมกี่ใบอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบครับผม
9ใบเลยมันเยอะจังวะ ผมขอผมเทคตัวนี้เหมือนเดิมครับได้10,000นะลงมา แล้วก็เทคของคิวเทลต่อเลดดีไหมเลดดีกว่าครับหนึ่งใบเข้าครับผมเอาเกรด2เข้าไปเลย หนึ่งใบไปหงายนะครับแล้วก็ลุกตัวมันชึบ มันทำอะไรอ่ะ
เอาลูกเต๋าให้คุณครับผม
โอ้ยลูกเต่าให้ผมบวกพลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เยี่ยมไปเลยแล้วก็ผมขอคอเป็น มือกี่ใบนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบครับผม
เรียกผมมีใบไหมเนี่ยจะเอาไหมเนี่ยโอเค9ใบแต่ผมคงต้องปิดคน turn นี้ละอ่ะขอเกรด3ครับผม แต่ผมเริ่ม Battle Phase เลย Battle Phase ผมเริ่มประกาศแล้วก็ต้องนับนะครับว่า soul มีทั้งหมดกี่ใบมี5ครับผม มี10ครับผม มี15 17ใบนะครับแถวหน้าผมจะบวกทั้งหมด17นั่นเองนะครับ
ครับผม
17บวกอีก 2,000 นะครับนี่เลย17แถวหน้าบวกไป17แล้ว ผมเอา ใครตีก่อนครับตีที่27 27บวก2 29ครับเป็นการ
32ครับผม
ได้ครับ ใครตีก่อนตีครับผมแรงกว่า 10,000 จะเป็น39ครับ
39 42ครับผม
ได้ครับผมจากนั้น vanguard โจมตีครับเทคไม่โจมตี counter blast ครับผม stand แถวหน้าทั้งหมดเลยปึ้งนะครับ vanguard โจมตีอยู่ที่อันนี้จะเป็น27 27บวก6 23 33ไอ้3ไอ้27 27บวก6เป็น33 33บวก2เป็น35ครับ vanguard
Perfect Guard ครับผม
ได้เลยไอ trigger check ครับผมเป็น heal trigger heal 1 damage ครับ ผมพลังให้กับ ข้างนี้ไปเลยครับนี่ ไอต่อครับชี้ครับผมโอ้โหสุดยอด โอ้ยชี้พลังข้างนี้ครับไอชี้นี่ครับพลังข้างนี้ ให้ผมว่าชี้พลังข้างนี้หมดเลยดีกว่าครับข้างนี้ครับผม อ่ะจากนั้นผมจะเริ่มโจมตีแล้วนะ ผมให้ ข้าง2คิตตีก่อนครับ vanguard
เท่าไหร่ครับ
เทควิโจมตีครับเอาเข้า soul 1ใบ จั่ว2ครับผม1 2ปั๊บขึ้นมือแล้วจะตีอยู่ที่32 32 47 47บวก2 49ครับผม vanguard
ข้างนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับผม
ข้างนี้จะเป็นอยู่ที่22 37 39ครับผมนี่49นี่39
PG ครับผม
ได้ครับ39ครับผม vanguard
42ครับผม
เข้า soul 1ใบครับจั่ว2ผ่านแล้วครับผม
Stand ครับผม
โอ้ไม่นะ
ดอ
มันจบสิ้นแล้ว
ผมนี่แหละจบสิ้นผมไม่มีอะไรให้พอแล้ว
โอ้ย
แวนตีครับผมบาส
คุณ
เปิด 5
เด็กผมจะเอาแล้วเนี่ย
2 3 4 5เปิดสีวาวครับผม
ได้ครับ
กับ
ตายแล้ว
นี่ครับผม
ได้ครับ เปิดซิวากับนั่นกับนี่ วันนี้ลงมาจากความสามารถทั้งคู่บวก 15,000บวก15,000
เปิด ใช่ครับ
van บวกอีก15,000นะครับ van ผมหกลูกเต๋าหมดแล้วอ่ะนี่ครับ van บวก15,000อีก
ผมขอทำตัวนี้ก่อนนะครับเมื่อลงสนามสามารถลากมือมาหนึ่งใบครับผมโซบาส
ได้ครับ ได้ครับ โอ้ยนั่นบวกอีก15,000อีก
ได้จั่วครับผม
บวกอีก3,000
คนนี้ครับผมเคาน์เตอร์บาส เป็นการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผมได้ Excel 2
โอ้ยโอ้โห
จั่วหนึ่งแล้วก็
โอ้โห
หา อาโกวิลมาครับผมเมื่อกี้ดูไปแล้วเหลือหนึ่งใบ
โอ้โห
คนนี้ครับผม
ได้ครับบวกอีก 15,000
บวกหมื่น 20,000ครับผม20,000 แล้ว
บวก 20,000 อ๋อทุกตัวบวก20,000เลยนี่หว่า
ใช่แล้ว
หือ vanguard บวกอีก20,000โอ้โห
ใช
กูตายแล้ววะเนี่ยตีเท่าไหร่ครับ
่
vanguard
แวนตี 32ครับผม
32 วะ 32เศร้าจัง อันนี้เป็น42ที่เหลือตีเท่าไหร่บ้าง
30,000 17,000
17,000
อันนี้ลงจากความสามารถบวกอีก20,000 24,000 34,000เท่าเข้าโซ่ก็เป็น44,000
โอ้โห
คนนี้ตีเป็น14,000บวก20,000 34,000คนนี้ตี17
โอ้โห
17บวก20,000 37,000
โอ้โหแม่งแต่ละดอกแรงชิบเป่งเลย ผมให้ van เป็น
ผมจะได้ฟอนต์ครับ
เฮ้ย2ได้ครับ vanguard
ฟอนต์
โอ้ front จริงด้วยคุณ
เชีย แถวหน้าบวกหมื่นครับผมก็
หมดแล้วอ่ะเป็นอันตีต่างเป็น10,000ก่อนแล้วกัน โอ้โหดอง
ดอครับผมออแวน
ถึงไม่ใช่ front แต่ก็ตายเอ้ยแต่ผมยังได้อีกแกมหนึ่งนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรครับคีย์ครับพลัง van นี่ได้คีย์เหมือนกัน คีย์สวน
คนนี้ตีครับผม
ได้ครับ
17 27ครับผม
27นะครับ นี่ชิวหมื่นครับเป็น32
คนนี้ตีครับผม
เท่าไหร่เบอร์
หมื่น 30,000 40,000ครับผม
40,000นะครับ ขอ20,000เลย นี่ครับ20,000ไหวปะวะเนี่ย ที่เท่าไหร่ครับ
คนนี้ครับผมตี14,000บวก20,000 34,000 44,000ครับผม
44,000เลยเหรอคุณ โอ้ยผมว่าผมตายแน่เลยครับ53,000
คนนี้ตีครับผม17,000บวก20,000เป็น37,000 47,000ครับผม
37,000 47,000 53,000ครับ
โอ้คุณต้องปา PG Tech มาแล้วแหละหาหนึ่งใบเข้าโซครับผม
ใช่ครับ ผมต้องมาพีจีเทคแล้ว ปล่อยครับ โนกาโตะโอ้ตายครับผมตกเป็น critical trigger ก็จับมือ shake hand ครับผม ก็เอ้ยคุณใจเย็นดิ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป fight ระหว่าง clan โกคูโกวินเจอกับชาโดนะครับไอชาโดเลย Dark irregular สายของชาฮารอสนะครับก็เป็นฝ่ายของโกคูโกวินที่ชนะไปนะครับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับคิดเห็นยังไงเข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับหากชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ครับไปแล้วนะบ๊ายบาย